คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเด้อครับผม
ค่ะ
อยู่วัดแถวคลองหกแล้วครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
พาเซียนดิกมาแล่นแต่ว่าบ่ลงรถเลย
ครับเพิ่นลงรถครับผมเพิ่นอยู่รถไปละครับพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้ มีแนวทางเลขความฝันของนำเชียร์เด้อครับผม
โอ้งวดว่าหันนำเชียร์ฝันว่าได้กินบักม่วงเนาะ
ครับ
ให้มันนำเชียร์ไปเบิ่งใน
ตำรา
ตำรามัน761กันว่าเถาะ
761 3ตัวครับผมแล้วก็มี70แน่ครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้งวดนี้ฝันดีคักอีหลีเด้อ
เสียดายเนาะบางหันบ่ได้ตัดเนาะ761โอ้
แม่นแต่ว่างวดนี้ฝันดีคักค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นหยังเพิ่นคือบ่บอกเป็นโต อันนำเชียร์ฝันว่าจั่งซี้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ฝันว่า แต่ว่าเฒ่าเจ้าต้อง บอกบ้านเลขที่นำอยู่เดะ
เพราะว่าฝันเกี่ยวกับพื้นที่นั่นบ่
แม่น
อยู่ในบ้านนั่นบ่
แม่นอีหลีเดะ70ก็ออกแล้วเดะ
บ้านเลขที่ก็190/70
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ฝันว่าจั่งซี้เด้อค่ะท่านผู้ชมฝันว่าแฟนนี่อาบไอ้แก้เสื้อแต่ว่าเพิ่นก็ใส่ส่งบัดนี้ล้างรถ
ครับ
ค่ะรถนำเชียร์นี่ล่ะค่ะ
ครับผม
ล้างรถรถมันสูงเด้อค่ะท่านผู้ชม รถมันสูง บัดนี้ ข้อยย่างมาแต่ซื้อแนวกิน เจ้าล้างรถฝนก็ตกพร้อม บัดนี้ ถูไปถูมา รถย่อลงแหม
เจ้าก็ยืนเบิ่งอยู่หั่น
ข้อยตกใจบัดเจ้าก็ตกใจ ว่า รถมันเป็นหยังคือเราบ่อยากได้ต่ำความอันนี้ความจริงของเราเนาะ
ครับ
เราบ่อยากได้รถต่ำต่ำบัดนี้รถจั่งใดพอเจ้าถูฝาข้างมันแหมข้างกระโปรงรถเนาะ
ครับ
ถูถูไปบัดข้อยก็ย่างซื้อของมาโอ้ข้อยจำติดตาเลยเนาะ รถแบบล้อมันก็ยังปกติเดะเฒ่าแต่ว่าคือว่ามันโหลดลง
มันโหลดลง
เตี้ยขอกหมอกเลย
ครับ ทั้งๆที่เป็นรถยกสูงนะ
แม่น
ครับ
ข้อยตกใจว่าซั้นนี่ยืนอ้อมรถจักสิเฮ็ดจั่งใด
เอาแบบเตี้ยแบบบ่ขึ้นเล่นบ่อยู่จั่งซั้นเลย
เตี้ยเตี้ยแต่ว่ามันบ่แม่นว่าเตี้ยเหมือนคือรถแต่งเลยเดะเฒ่า
คือเปลี่ยนสภาพไปเลยแบบเอ้ารถคือโหลดลงติ
แต่ว่าเตี้ยแฮ่งล้อใหญ่เดะ ล้อก็ใหญ่ เห็นล้อเต็มหมดเลย
แล้วนำเชียร์เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
ยืนอ้อมอยู่หั้นเลยกับเจ้า
ตกใจอยู่หั่นน่ะติ
ตกใจ ตกใจหลายค่ะท่านผู้ชม แม่นหยังน้อคือให้มาเฮ็ดเป็นจั่งซี้คือเป็นปริศนา
ให้แนวทางแหน่เด้อ
ป้ายทะเบียนรถไปเบิ่งกัน
คำคุณ เบิ่งไปทะเบียนกันครับพี่น้อง
กับปีใหม่เด้
เป็นแนวทางมึงเด้อครับผมเลขความฝันงวดวันที่1เมษายนของเก่ามาเชียร์กับนำเชียร์ครับผมเพิ่นฝัน เอามาฝากกับ ครับพิจารณาเบิ่งเอาครับผม ป้ายทะเบียนรถ นำเชียร์เพิ่นฝันเกี่ยวนะครับผมฝันเกี่ยวกับรถ ครับผม
ล้างไปล้างมาจั่งใดยุบลงอันเป็นรถเตี้ยแหม
ครับ จากรถสูงๆเนาะ
แต่ว่าล้อนี่เมืองเกิ่งเลยเดะเฒ่าล้อใหญ่แต่ว่ารถนี่ยุบลงบ่แม่นว่าจูพื้นเดะรถแล่นได้ปกติ แต่ว่าล้อมันนี่ มันก็ดูแปลกอยู่ เห็นล้อโมกโกกอยู่จะเห็นบ่ที่ว่ารถแต่งล้อใหญ่
แม่นแม่น
<laughs> นั่นล่ะเป็นจั่งซั้นล่ะ
คือฝันเกี่ยวกับรถแหละครับพี่น้อง เลขทะเบียนกันนี่แหละครับผมลองไปพิจารณาเบิ่งเอาครับก็มี5986เนาะ586ครับผม
บัดนี้ต่อมา
ครับ
ข่อยฝันดิ
ฝันต่อมาอีก
ฝันต่อมาอีกข่อยฝันว่าข่อยจูงเด็กน้อยข่อยจูงเด็กน้อยอยู่โรงเรียน ในความรู้สึกว่าเป็นลูกเฮาเด้ประมาณเด็กน้อยขวบ2ขวบนี่ล่ะ3ขวบซะไป
ครับ
บ่ใหญ่พอย่างได้
จูงแขนเด็กหน่อย
จูงแขนเจ้าย่างออกหน้าอยู่โรงเรียนอยู่ใต้อาคารข่อยคิดพ้อที่ว่าหมู่เอาเกิบมาให้ใส่เนาะพี่น้องตี59กับ29มันออกอีหลีบาดนี้ข่อยใส่ถุงเท้าให้เด็กน้อย
ใส่ถุงเท้าให้เด็กน้อยคนที่เจ้าจูงนั่นบ่
แม่นบาดนี้เฮาก็เลยย่างไปนำทางจังซี่ล่ะเฒ่านี่ทางจังซี่งามงามอยู่โรงเรียนเนาะบาดนี้ก็เลยฝันเป็นตูเป็นตาดีค่ะท่านผู้ชม อันไปเห็นปู่บุญหลาย แต่ว่าบ่เคยเห็นปู่บุญหลายจักเที่ยในความฝันในความรู้สึกเป็นปู่แต่ข่อยฝันเห็นปู่นั่นตอนปู่เอาเขี้ยกล้วยมาให้นั่นเลขเกือบเข้าสามตัวเนาะมันออกอิหยัง
725บ่
แม่นอยู่เฮาตี925
แม่น
825โอ้ย
<laughs> เสียดาย
ตีปู่ผิด แต่ว่าเขี้ยกล้วยน่ะมันถูกแล้ว
ครับ
อันมันสลับกันน่ะนะ
แม่นแม่น
โอ้เสียดายหลายบาดนี้ปู่บุญหลายน่ะสิเป็นบ่7กับ8บ่เท่า
ปู่พระเนาะ
ปู่บุญหลายว่าจังซี่เด้อค่ะท่านผู้ชม อันปู่บุญหลายมันเต็งแล้ว มันเต็งแล้ว เสียงเพิ่นเลย เสียงแมบๆแบบว่าอยู่ในคลิปเลย
ครับ
มันเต็งมันโตดแล้ว มันเต็มแล้วเพิ่นว่าจังซี่คือว่าจังซั่นล่ะไปเบิ่งมาคักแล้วเพิ่นว่าจังซี่เฮากำลังสิย่างนี่ล่ะหนทางย่างจูงข่อยจูงแขนเด็กน้อยเจ้าย่างออกก่อน
คนละคืนกับอันฝันเกี่ยวกับล้างรถบ่
แม่นคนละคืน
คนละคืนกันเด้อครับพี่น้อง
ปู่บุญหลายไปเห็นปู่บุญหลายอยู่หม่องนี่นำหมู่นี่ล่ะนี่คือจังอยู่ในวัดในหยังนี่ล่ะ
แบบนี้เนาะย่างจูงไปนำทางไปแบบนี้ครับผม
ข่อยก็จูงเด็กน้อยเด็กน้อยเพิ่นใส่ถุงเท้าข่อยใส่ถุงเท้าให้สองอันบาดนี้ มันเต็งแล้วปู่ว่าข่อยจำได้เลยมันเต็งแล้วมันอยู่แล้วเพิ่นว่าจังซี่คือว่าจังซั่นเนาะแม่นหยังล่ะค่ะท่านผู้ชม ตอนนั้นก็ฝันว่าล่าสุดนั่นกินบักม่วงสามคืนพุ้นน่ะ
ครับ
ในตำราฝันก็ 761 บักม่วงก็มาแล้วสามคืน
ถ้านำเชียร์ฝันว่าจูงเด็กน้อย เด็กน้อยปกติเฮาจะตีเป็น 7 กับ 3 เด้
เนาะ
แม่น 7 กับ 3 เด้อครับผม ตามที่นำเชียร์เพิ่นเคยตีเลขเกี่ยวกับเด็กน้อยสิ 7 กับ 3 จูงมันก็ 7 อยู่แล้วเนาะ มันก็ย่าง 7 ไว้แล้ว
จูงติ
ครับ
จูงแขนจูงก็ 7
บัดนี้มาถุงเท้า ถุงเท้าตอนนั้นก็เลขออกงวดนั้นเนาะ ที่ว่าเกิบ ใช่ 2992 บัดนี้มาเป็นอันถุงเท้าเด็กน้อยเนาะ ใส่ให้กับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
สองถุงก็ปู่บุญหลายให้ 2772 เนาะ ปู่บุญหลายบอกว่าเต็งแล้ว ไปเบิ่งมาแล้วพะนะ
ครับ
พูดแต่ว่ารถมันโหลดต่ำลงนี่ติ
งวดที่ว่าปู่บุญหลายให้มา ที่ว่าเพิ่นดังคักๆก็คือ 372 เนาะ เลขออกสุดงวดนั้นครับผม ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ ครับผม อันนี้คือ
ความฝัน
ความฝันครับผม มาบอกให้ฟังครับผม ครับ ก็มีสองคืนครับผม คืนแรกก็คือฝันเห็นรถว่าเปลี่ยนไปครับผม รถเตี้ยลง
เออ ลืมบอกท่านผู้ชมว่าข่อยเห็นหมานำดิ
หมา
ข่อยเห็นหมาสองตัว ข่อยอุ้มพร้อม นี่ล่ะ ส่ำนั่นล่ะ
ฝันว่าอุ้มหมาพร้อม
แม่น หมามีอยู่ตัวงาม ข่อยเห็นสองตัว
พี่น้องครับ ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของนำเชียร์เด้อครับผม ที่ได้บอกกันสนทนากันมาหันเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ให้นำเชียร์เป็นคนบอกตัวเลขเลยครับผม
ตัวเลขบ่
แม่น
ไปทะเบียนรถนั่นแหล้วเฒ่า สี่ตัวเห็นไหม รถจังได๋คือมาย่อลงยั่วลงซี้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าล้อมันก็ขอบเปเปดออกเนาะ ย่านศูนย์อยู่เด้
เห็นล้อรถสี่ล้อติ ย่านศูนย์ติ วันนี้นำเชียร์ฝันเห็นเด็กน้อยเลย จูงเด็กน้อยกับปู่บุญหลายเลย
เฮาสิตีไปจั่งใดล่ะฮะ ใส่ถุงเท้าให้พร้อมพุ้นเด้
ปู่ก็ 7 เนาะ
แม่น เฮาตีปู่ 7 โลด
ถุงเท้าเด็กน้อยมันเคยออก 92 เด้
792 บ่
เป็นไปได้บ่ 729
จักว่า บ่ค่อย เพิ่นเห็นปู่บุญหลายไหมคะท่านผู้ชม มันเต็งแล้ว มันแน่น มันเต็งแล้ว มันอยู่แล้ว เพิ่นว่า โอ้ เลขสิเบิ้ลบ่ 792 ติ 792 ปู่บุญหลาย ตีไปจั่งใดล่ะค่ะท่านผู้ชม ปู่เพิ่นก็ย่างอยู่
ครับ วันนี้ที่ว่าคืนแรกที่นำเชียร์บ่ได้เว้าตอนแรกอะ ที่ว่าฝันเห็นหมาบ่
ฝันเห็นหมา อุ้มหมา บ่สองกับสามนี่ล่ะ
หมาสองสามตัว
แม่น อยู่กันแท้น่ะ
อันนี้ฝันต่องวดเด้อครับผม
ข่อยลืมเว้าเนาะ
แม่น ลืมเว้าตอนแรก
ข่อยเว้าให้เจ้าฟังแต่มื้อแรกพู้นนะ
ครับ เห็นเพิ่นเว้าอยู่ว่าฝันเห็นหมา ฝันเห็นหมาแต่เก่ามันสิมีห้า
เนาะ
ครับ บัดนี้แต่ว่าหมาสองตัวติ แล้วเห็นไก่พร้อมแม่นบ่ที่บอก
เห็นไก่เต็มเฮียนอยู่ ไก่อัน ไก่อุ้มหมา ข่อยอุ้มหมามา ที่แรกข่อย ตอนข่อยเห็นไก่ เอิ้น ข่อยเห็นหมาอยู่กันแท้นั่น บ่สองกับสาม แต่ว่าข่อยคิดว่าข่อยอุ้มสองโตพุ้นเด้เฒ่า มีแต่โตงามๆ ข่อยเลยอุ้มมาเฮียน อุ้มมาเฮียน มาใต้ตารางเฮียน ใต้ตารางเฮียน ใต้ บอกเพิ่นให้เพิ่นฟังบ่ออกก็มีเด้
เต็มใต้ถุน
บ่แม่นเต็มใต้ถุน
ใต้ถุนบ้าน ตารางเฮียน
อุ้มหมามาใต้ตารางเฮียน
เห็นไก่อยู่ไสล่ะ
ไก่อยู่หน้าบ้าน
อ๋อ ไก่อยู่หน้าบ้าน
เป็นฝูงเด้อไก่ โอน ไก่ตรงว่าบักหลายโตนะ ตอนนั้นเห็นบ่ ข่อยฝันเห็นไก่ ข่อยไปล้าง ไก่มันตกไฟเนาะ
ไก่เต็มบ้าน วันนั้นออก 95
95
แม่น มันมาชนกับทะเบียนรถอยู่
ข่อยไปล้างกัน อาบน้ำให้หมาอันเนาะ ตอนนั้นเนาะ บาดนี้ไก่มันตกกองไฟ ก็เลยไปเอามาเนาะ อันนั้นอีกเฒ่า บาดนี้ขาไก่มีสองที่ข่อยบอกตอนนั้นเนาะ ที่มันออก 29 เนาะ
แม่น
อันนี้ไก่เป็นฝูงเด้อค่ะท่านผู้ชม บาดนี้
ก็ใส่ไปสองตัว ตัวไก่ เก้าเก้าหยังล่ะ
ไก่ ข่อยมัก
แต่ว่ายืนไว้เมื่อกี้นำเชียร์ว่าหยัง 952 บ่
952 กับ 951
ที่มักอะนะ ครับ ตีไปไล่พี่น้องเพิ่นใช่นั้น
แม่นอยู่ เฮาตีล้อรถไปนำเนี่ยเฒ่า ตีล้อรถไปนำเนี่ย
ล้อรถสี่ล้อ
สี่ล้อ ล้อมันสวดออกพุ้นติเฒ่า
เห็นชัดเจนในที่ล้อรถ
แต่ว่าเฮาก็สูนเทิงตกใจพร้อมเด้เฒ่าว่าล้างรถอยู่ซื่อรถก็มาหวบลง รถย่อโหลดลง เอา สี่หยังล่ะเฒ่า โอ้ย ดลบันดาลให้เว้าออกให้ถืกสามตัว พาพี่น้องถืกแหน่เถิน
เห็นล้อรถอีก
รถเนาะ มันรถ คิดบ่ออก ให้พี่น้องคิดเอา รถมันนั่น เอา 4 ซะไปเฒ่า 940 ไป 940 840 ไป ขออีกตัวหนึ่งพ่อ มัก
เต็มแล้ว 940
840
ครับ
จะแผ่แหว่ 50 เด้อนะ
แต่ว่าตอนนี้เลขที่ซ้ำกันนี่มี 92 592 792 951 95 มันสิวนอยู่นี่ เลขที่มันมา
งามอยู่ดอก เอาเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม นอนหลายฝันหลาย
ครับ
ฝันอีหลีเด้อันนี้ ฝันอีหลี เอาสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมา สำเร็จจงสำเร็จ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ พี่น้องเอฟซีที่เพิ่นติดตามทางช่องเก้ามาเชียร์ ให้ถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 1 เมษา 65 สำหรับคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์
ครับ เป็นเล่าก็เป็นยังไง
เจ้าเป็นยังไงเนี่ย
คาบเลขบ่ลูก
กินข้าวแล้วก็นอนเด้อค่ะท่านผู้ชม
คาบเลขบ่ ครับ
อย่าเฮ็ดเพิ่น เพิ่นสินอน คนอ้วนนะนอน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ